เขาจัดความสวยงามให้นะแปดสิบปี
ให้น้าไหน
แปดสิบปีฮัตเซทิตา
แกเหรอ
เดนแฮบฮานฟิลิโอติโอร
แกไป
แปดสิบปีนะยังแข็งแรงอยู่นั่นน่ะ
แกไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยน เปลี่ยนชุดทุกคนนั่นแหละ เปลี่ยนตัวกันมากินข้าวสวย
เจ้าของงานวันเกิดแปดสิบปีค่ะ แต่ยังแข็งแรง
Den här ugn för,
แต่ข้าวหมกไก่
den är ugn för varm.
อุ้งฟวัน
Ja.
อ๋อแกบอกมันร้อนไอ้ที่อบร้อน
Måste vänta ett tag innan jag kan sätta in mera.
Kan inte öppna nu eller?
Jo, jag ska.
อ๋อโอเคโอเคข้าวหมกไก่แกอร่อยอร่อยคันคันมันจะแตง แฮ
Ja, nej, jag måste ha...
อีเตโอเรละแฮ
Jag ska göra ett ugn här. Som är så varm.
เด็กข้าวหมกไก่ฝรั่งนะคะ
Kan lägga den på den där kanske. Men de åker inte där.
เอเดน
Jag blandar. Det ska egentligen vara
มาเยอะเนี่ยละ
kaffegrädde, men jag får blanda vatten och grädde så
คาเฟ่กระเดอ
jag inte har kaffe, jag inte har.
Jag inte vet kaffegrädde.
Ja, den tunnare grädde. Den är inte,
Ja, den jag har grädde.
den är inte så fet den kaffegrädde.
Ja, men vi kan göra tunna ändå. Vi kan lämna mer vatten.
Nej, blanda av mjölk och grädde då istället. Måste jag ta på mig någonting att hålla i.
ข้าวหมก ไก่ฝรั่งจะคนข้าวให้ข้าวลงไปข้างล่างน้ำอ๋อเสร็จแล้วค่ะนี่หม้อดินนะคะนี่อบหม้อดินเสร็จแล้วทำสองเดี๋ยวดูเจ้าภาพทำเนื้อบดนะคะ
Jag försöka få ner.
ทำไมป้าคือก่อนไงคะ
สวีเดนเขาเรียกบิบแล้วก็จะใส่อะไรนะข้างบนป่ะ
ไอ้เบคอน
เบคอนเบคอนข้างบนอร่อยอร่อย
มีแต่หมูสามชั้นนะ <laughs> ไม่ใช่หมูสามชั้นนะเบคอน
เออเบคอน
เขาเรียกเบคอนไม่ใช่หมูสามชั้นค่ะ
เออเบ
Se.
เรียก
Pappa, nu öppnar dörren.
Mm, tack, tack.
Man ska kunna dra den.
Öppna dörren.
Men
นี่มาเรียนทำกับแกนะ คะนี่
den vill inte hålla.
แกละเอียด ทำกับข้าวช้า
Bara ta med Amina, bara sitta sådär.
อ๋อแหลมนะว่าเอียนเอียน
Tör, jag sa men tör inte
อีเงี้ยนเมียเหรอ
Mera.
อ๋อฮะสิ
เออก็ช่างเถอะ
แหลมนะบละเอียน
Ja, det ska ju vara bara en.
Hon sitter med mig, hon lite satan Amina.
อ๋อ อ๋อเสร็จแล้วค่ะ
Oj, så är han lite.
เสร็จแล้วค่ะเจ้าภาพทำเองลงมือทำเองนะคะ จะใส่อุ้งแหนนแล้วจะใส่เตาอบแล้วค่ะ
บอกว่าเนี่ย ไอ้คันว่าจะไหนไม่ใช่ที่ไม่ออกเลย
<laughs> เอาคัดคัดอ๋อใส่ไอ้สิบห้านาทีค่ะ ใส่อุ้งแหนนสิบห้านาที ไอ้สองร้อยหัวโจกนะคะแปดสิบปี โอติโอรอุ้ง
อืม ชื่อชื่อโอนหุ่นละเปอหุ่นละเปอร์เซ็นต์โอ้หุ่นละเปอร์เซ็นต์นะ หุ่นละโอนคือจะหุ่นละเปอร์เซ็นต์
ฟอร์มิน เจอเจ้าของบ้านนอกบ้านไหน Titta på vidare.
Ja.
Titta, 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 titta,
Pip, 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 pip.
หักกันหลายจ้ะ